สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่องนำมาฝากกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับผู้ดำเนินรายการด้วยนะคะสำหรับเรื่องในตอนนี้ที่จะนำมาฝากกันนั้นนะคะก็เป็นเรื่องของพระอัครสาวิกาที่มีชื่อว่าพระธรรมทินนาเถรีน้องหกผู้เป็นเลิศด้านแสดงธรรม พระธรรมทินนาเถรีเป็นภิกษุณีผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งปวงด้านธรรมกถึกหรือว่าผู้แสดงธรรมเทียบได้กับพระปุณณมันตานีบุตรเถระผู้เป็นเอตทัคคะด้านธรรมกถึกในฝ่ายภิกษุ พระเถรีเป็นผู้แตกฉานในการแสดงธรรมโดยเฉพาะการแสดงธรรมแก่วิสาขาอุบาสกผู้เป็นอดีตสามีในเรื่องเกี่ยวกับธรรมชั้นสูง ในอดีตสมัยของพระพุทธเจ้ากัสสปะค่ะพระธรรมทินนาเถรีนั้นเกิดเป็นน้องคนที่6ในหมู่7พี่น้องหญิงพระเถรีก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาที่จะเกื้อกูลพระศาสนาด้วยการทำหน้าที่นี้และบำเพ็ญเพียรขัดเกลาตนมานานถึง100,000มหากัปตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระดังเรื่องราวต่อไปนี้ ความปรารถนาในอดีตชาติในกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามปทุมุตตระนั้นนะคะนางเนี่ยเป็นผู้อาศัยคนอื่นเขาเลี้ยงชีพอยู่ในกรุงหังสวดี นางได้ถวายทานที่มีการบูชาสักการะเป็นเบื้องต้นแด่พระอัครสาวกของพระพุทธเจ้าปทุมุตตระชื่อว่าพระสุชาตะ ผู้ออกจากนิโรธสมาบัติด้วยผลบุญนั้นค่ะนางก็ได้บังเกิดในเทวโลกเมื่อจุติจากเทวโลกแล้วก็ได้ท่องเที่ยวอยู่ในภพเทวดาและก็ภพมนุษย์ทั้งหลายดังที่พระเถรีได้กล่าวว่า ในกัปที่100,000แต่ภัทรกัปนี้พระพิชิตมารผู้เป็นนายกของโลกพระนามว่าปทุมุตตระผู้ทรงรู้จบธรรมทั้งปวงเสด็จอุบัติขึ้นแล้วครั้งนั้นดิฉันเกิดในสกุลหนึ่งในเมืองหังสวดีรับจ้างทำการงานของคนอื่นเป็นผู้มีปัญญาสำรวมอยู่ในศีลพระเถระนามว่าสุชาตะอัครสาวกของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระเสด็จออกจากวิหารไปเพื่อบิณฑบาตเวลานั้นดิฉันเอาหม้อไปตักน้ำเห็นท่านแล้วเลื่อมใสได้ถวายขนมด้วยมือของตนท่านรับแล้วนั่งฉันณที่นั่นแหละดิฉันนิมนต์ท่านไปสู่เรือนได้ถวายโภชนะแก่ท่าน ต่อมานายของดิฉันทราบเข้าและมีความยินดีได้แต่งดิฉันให้เป็นลูกสะใภ้ของท่านต่อมานางกับแม่สามีก็ได้มีโอกาสถวายอภิวาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปทุมุตตระครั้งนั้นพระบรมศาสดาทรงยกย่องภิกษุณีรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะด้านธรรมกถึกนางได้ฟังพระพุทธพจน์นั้นแล้วนิมนต์พระสุคตเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ถวายมหาทานแล้วปรารถนาตำแหน่งนั้นในทันใดนั้นพระสุคตเจ้าผู้มีพระกระแสเสียงไพเราะได้ตรัสพระพุทธพยากรณ์แก่นางว่า ท่านยินดีบำรุงเราอังคาสเรากับสาวกสงฆ์ ขวนขวายในการฟังสัทธรรมมีใจเจริญด้วยคุณท่านผู้เจริญท่านยินดีเถิดท่านจะได้ตำแหน่งนั้นอันเป็นผลแห่งความปรารถนาในกัปที่100,000แต่กัปนี้พระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมซึ่งมีสมภพในวงพระเจ้าโอกากราชจักเสด็จอุบัติขึ้นในโลกท่านผู้เจริญจักได้เป็นธรรมทายาทของพระศาสดาพระองค์นั้นเป็นโอรสอันธรรมนิรมิตเป็นสาวิกาของพระศาสดามีชื่อว่าธรรมทินนา นางได้ฟังพุทธพจน์นั้นแล้วมีความยินดีมีจิตประกอบด้วยเมตตาบำรุงพระมหามุนีผู้เป็นนายกชั้นพิเศษด้วยปัจจัยทั้งหลายจนตลอดชีวิตด้วยกุศลกรรมที่ทำไว้แล้วนั้นและด้วยการตั้งเจตจำนงไว้นางละร่างกายมนุษย์แล้วได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าปุสสะในการของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปุสสะในกัปที่92นับแต่กัปนี้พระโพธิสัตว์พระนามว่าปุสสะตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณในนครกาสีพระราชาชัยเสนพุทธบิดาทรงเกิดความรู้สึกยึดติดว่าพระพุทธเจ้าเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวต่อมาพระเชษฐาและพระอนุชาของพระผู้มีพระภาคเจ้าสามพระองค์ได้รับพระราชทานพรจากพระพุทธบิดาให้อุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้าตลอดไตรมาส พระราชโอรสทั้งสามพระองค์ทรงส่งพระหัตถเลขาแจ้งแก่พนักงานเก็บส่วยก็คือผู้จัดการผลประโยชน์นะคะว่าเจ้าชายทั้งสามพระองค์จะอุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้าตลอดไตรมาสนี้ให้จัดเครื่องประกอบการอุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้ให้พร้อมทุกประการตั้งแต่สร้างพระวิหารเป็นต้น เจ้าพนักงานเก็บส่วยนั้นค่ะจัดการพร้อมทุกอย่างแล้วจึงส่งหนังสือรายงานให้ทรงทราบพระราชโอรสเหล่านั้นก็ทรงนุ่งห่ม ผ้ากาสยะทรงอุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยเคารพด้วยบุรุษไวยาจักร 2,500 คนนำเสด็จสู่ชนบททรงถวายพระวิหารให้พระพุทธเจ้าทรงจำพรรษา บุตรคฤหบดีผู้หนึ่งเป็นพนักงานที่รักษาเรือนคลังของพระราชโอรสเหล่านั้น พร้อมภรรยาเป็นคนมีศรัทธาปสาทะ เธออยู่ในเรือนคนงานของพี่ชายต่างมารดาของพระศาสดา เมื่อสามีพูดถึงท่านว่า เธอจงให้หนึ่งส่วน นางจะให้สองส่วน สองสามีภรรยาได้ถวายทานแด่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขโดยเคารพ ได้ทำบุญเป็นอันมาก เจ้าพนักงานเก็บสวยในชนบทพาบุตรคฤหบดีนั้นให้ดำเนินการถวายทาน พร้อมด้วยบุรุษชาวชนบทประมาณ 11,000 คน ครั้นปวารณาออกพรรษาพระราชโอรสทั้งหลายก็ทรงทำสักการะยิ่งใหญ่แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ต่อมาล่วงไป 92 กัปเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าของพวกเราเสด็จอุบัติในโลก พระราชโอรสทั้งสามพระองค์นั้นจุติจากเทวโลกพร้อมด้วยบุรุษ 2,500 คน ไปเกิดในสกุลพราหมณ์ทั้งหลายในแคว้นมคธบวชเป็นฤาษีโดยลำดับ แล้วได้เป็นชตินสามพี่น้อง ณคยาศีสะประเทศ เจ้าพนักงานเก็บสวยในชนบทได้เป็นพระเจ้าพิมพิสาร บุตรคฤหบดีเจ้าพนักงานรักษาเรือนคลังได้เป็นมหาเศรษฐีชื่อวิสาขะภรรยาของเขาได้เป็นธิดาของเศรษฐีชื่อธรรมทินา บริษัทที่เหลือเกิดเป็นข้าราชบริพารของพระเจ้าพิมพิสารทั้งหมด ความผูกพันของเจ็ดพี่น้องในการของพระพุทธเจ้ากัสสปะนางถือปฏิสนธิในพระตำหนักของพระเจ้ากาสี พระนามว่ากิกีเธอเป็นน้องสาวคนที่6ในพี่น้องหญิง7คน นางประพฤติพรหมจรรย์ 20,000 ปีท่องเที่ยวอยู่ในภพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทธันดรหนึ่ง ดังที่พระเถรีเล่าว่าในภัทรกัปนี้พระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพงศ์พันธุ์แห่งพรหมมียศมากประเสริฐกว่าบัณฑิตทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ครั้งนั้นพระเจ้ากาสีพระนามว่ากิกีผู้เป็นใหญ่กว่านรชนในพระนครพาราณสีอันอุดมทรงเป็นอุปถากของพระพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ดิฉันเป็นพระธิดาคนที่6ของท้าวเธอมีนามปรากฏว่าสุธรรมาได้ฟังธรรมของพระพิชิตมารผู้เลิศแล้วพอใจบรรพชาแต่พระชนกนาถมิได้ทรงอนุญาตให้พวกเราเมื่ออยู่ในอาคารสถานครั้งนั้นพวกเราผู้เป็นราชกัญญาตั้งอยู่ในความสุขมิได้เกียจคร้านประพฤติพรหมจรรย์ตั้งแต่เป็นกุมารีอยู่ 20,000 ปี ราชธิดาทั้ง7พระองค์ก็คือนางสมณีหนึ่งนางสมณคุตตาหนึ่งนางภิกขุนีหนึ่งนางภิกขุทาสิกาหนึ่งนางธรรมาหนึ่งนางสุธรรมาหนึ่งและนางสังฆทาสีเป็นที่7เป็นผู้ยินดีพอใจบำรุงพระพุทธเจ้าได้มาเป็นพระเขมาเถรี พระอุบลวรรณาเถรี พระปตาจราเถรี พระกุณฑลเกสีเถรี พระกิสาโคตมีเถรี ดิฉันและวิสาขาอุบาสิกาคนที่7ด้วยกุศลกรรมที่ได้ทำไว้แล้วนั้นและด้วยการตั้งเจตจำนงไว้ดิฉันละร่างกายมนุษย์แล้วได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์สามีไม่จับมือในพุทธุบาทการนี้นางบังเกิดในตระกูลเศรษฐีในกรุงราชคฤห์เมื่อเจริญวัยแล้วได้ไปสู่เรือนของวิสาขาเศรษฐีอยู่มาวันหนึ่งวิสาขาเศรษฐีฟังธรรมในสำนักของพระศาสดาแล้วได้บรรลุเป็นพระอนาคามีเมื่ออุบาสกกลับไปที่เรือนของตนเมื่อจะขึ้นปราสาทอุบาสกไม่จับมือของนางธรรมทินนาที่ยื่นให้อยู่ตรงหัวบันไดแม้เมื่อบริโภคอาหารก็บริโภคเฉยๆนางธรรมทินนาใคร่ครวญอาการเหล่านั้นแล้วกล่าวกับวิสาขาอุบาสกผู้เป็นสามีว่าทำไมวันนี้จึงไม่จับมือฉัน และแม้เมื่อบริโภคอาหารก็ไม่พูดอะไรฉันมีความผิดอะไร วิสาขาเศรษฐีกล่าวกับนางธรรมทินนาว่านางนั้นไม่มีความผิดอะไรเพียงว่าตั้งแต่วันนี้ไปตัวของท่านไม่ควรถูกกายหญิงและไม่ควรทำความเลาะแหละในอาหารเพราะท่านได้แทงตลอดธรรมเป็นพระอนาคามีแล้วหากว่ายังปรารถนาจะอยู่ที่เรือนนี้ก็จงอยู่แต่ถ้าไม่ปรารถนาแล้วก็จงถือเอาทรัพย์เท่าที่ต้องการกลับไปยังตระกูล นางธรรมทินนาจึงกล่าวว่าข้าแต่ลูกนายฉันจะไม่กลืนอาเจียนที่ท่านขายไว้ จากนั้นนางธรรมทินนาได้ขอให้ท่านวิสาขาเศรษฐีอนุญาตให้นางบวชเป็นภิกษุณีเศรษฐีได้ยินดังนั้นจึงกล่าวสาธุบรรลุอรหันต์เศรษฐีได้นำนางธรรมทินนาขึ้นวอทองแล้วส่งนางไปที่สำนักภิกษุณีนางธรรมทินนาบวชแล้วเรียนกรรมฐานอยู่ในสำนักภิกษุณีนั้น 2-3 วันประสงค์จะอยู่อย่างวิเวกจึงไปหาอุปัชฌาย์อาจารย์กล่าวว่า ข้าแต่แม่เจ้าทั้งหลายใจของดิฉันไม่ชอบที่เกลื่อนกลนดิฉันจะไปสู่อาวาสใกล้บ้าน พวกภิกษุณีพาเธอไปอาวาสใกล้บ้านเธออยู่ในที่นั้นไม่นานนักก็ได้บรรลุอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายเพราะเธอย่ำยีสังขารในอดีตได้แล้ว เอตทัคคะด้านธรรมกถึก ครั้นบรรลุพระอรหันต์แล้วพระธรรมทินนาเถรีคิดว่าใจของเราหมดกิเลสแล้วบัดนี้เราจะอยู่ทำอะไรในที่นี้เราจากไปกรุงราชคฤห์ถวายบังคมพระศาสดาและผู้ญาติของเราเป็นจำนวนมากจากกระทำบุญพระเถรีจึงกลับมายังกรุงราชคฤห์กับภิกษุณีทั้งหลายวิสาขาอุบาสกทราบว่าพระธรรมทินนาเถรีมาเมื่อจะทดลองการตรัสรู้ของพระเถรีนั้นจึงได้ถามปัญหาเรื่องเบญจขันธ์สมาบัติอริยมรรคพระธรรมทินนาเถรีได้วิสัชนาปัญหาที่ถามแล้ว แล้วเหมือนตัดก้านบัวด้วยสัตราอันคมกริบฉะนั้น ข้อความที่แสดงถึงความลึกซึ้งของบทสนทนาดังกล่าวปรากฏอยู่ในจุลเวทัลลสูตรดังต่อไปนี้ วิสาขาอุบาสกกล่าวว่าพระแม่เจ้าเมื่อภิกษุเข้าสัญญาเวทยึดนิโรธอยู่ธรรมเหล่าใดย่อมดับไปก่อนกายสังขารดับไปก่อนหรือวจีสังขารหรือจิตตสังขารดับไปก่อน ธรรมทินนาเถรีกล่าวว่าเมื่อภิกษุเข้าสัญญาเวทยึดนิโรธวจีสังขารย่อมดับไปก่อนต่อนั้นกายสังขารภายหลังจิตสังขารคุณวิสาขะ เมื่อภิกษุออกจากสัญญาเวทยึดนิโรธสมาบัติธรรมเหล่าใดเกิดขึ้นก่อนกายสังขารหรือวจีสังขารหรือจิตสังขารพระแม่เจ้าธรรมทินนาเถรีกล่าวว่าคุณวิสาขะเมื่อภิกษุออกจากสัญญาเวทยึดนิโรธสมาบัติจิตตสังขารเกิดขึ้นก่อนต่อนั้นกายสังขารแล้ววจีสังขารวิสาขาอุบาสกกล่าวว่าพระแม่เจ้าก็ภาษาเท่าไหร่ถูกต้องภิกษุผู้ออกจากสัญญาเวทยึดนิโรธสมาบัติแล้ว ธรรมทินนาเถรีกล่าวว่าภาษาสามประการคือภาษาคือรู้ว่าว่างหนึ่งภาษาคือรู้สึกไม่มีนิมิตหนึ่งภาษาคือรู้สึกหาที่ตั้งมิได้หนึ่งเหล่านี้ย่อมถูกต้องภิกษุผู้ออกจากสัญญาเวทยึดนิโรธสมาบัติแล้ว วิสาขาอุบาสกกล่าวว่าพระแม่เจ้าจิตของภิกษุผู้ออกจากสัญญาเวทยึดนิโรธสมาบัติแล้วย่อมน้อยไปในธรรมสิ่งใดโอนไปในธรรมสิ่งใดเงื้อมไปในธรรมสิ่งไรธรรมทินนาเถรีกล่าวว่าคุณวิสาขะจิตของภิกษุผู้ออกจากสัญญาเวทยึดนิโรธสมาบัติแล้วย่อมน้อมไปในทางความสงัดโอนไปในความสงัดเงื้อมไปในความสงัดวิสาขาอุบาสกกราบทูลในแห่งคำถามและคำตอบทั้งหมดแด่พระศาสดา พระศาสดาทรงสรรเสริญพระธรรมทินนาเถรีทรงประกาศการพยากรณ์ปัญหาของพระเถรีเทียบเท่ากับพระสัพพัญญุตญาณของพระองค์ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า วิสาขะนางธรรมทินนาภิกษุณีเป็นบัณฑิตมีปัญญายิ่งใหญ่และข้อความอันนี้แม้หากว่าท่านจะถามเราผู้ตถาคต ตถาคตก็จะพึงพยากรณ์กล่าวแก้ข้อวิสัชนาอย่างนี้เหมือนข้อความที่นางธรรมทินนาภิกษุณีได้พยากรณ์แล้วไม่แปลกกันเลยอันนี้แลเป็นเนื้อความนั่นแล้วท่านจงจำทรงไว้ให้แน่นอนเถิดพระพุทธเจ้าทรงทำบทสนทนาของพระธรรมทินนาเถรีและวิสาขาอุบาสกที่ปรากฏในจุลเวทัลลสูตรนั้นได้ให้เป็นอันทุปัตติคือเหตุต้นกำเนิดเรื่องแล้วจึงทรงยกย่องพระธรรมทินนาเถรีไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะของภิกษุณีผู้เป็นเลิศด้านธรรมกถึกดังที่พระนางกล่าวว่า อุบาสกนั้นเข้าไปหาดิฉันแล้วถามปัญหาที่ลึกซึ้งสุขุมมาก ดิฉันแก้ปัญหาทั้งหมดนั้นได้ พระพิชิตมารทรงพอพระทัยในคุณสมบัตินั้น จึงทรงตั้งดิฉันไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะด้วยพระดำรัสว่าเรามิได้เห็นภิกษุณีรูปอื่นผู้เป็นธรรมกถึกเหมือนธรรมทินนาภิกษุณีนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงทรงจำภิกษุณีธรรมทินนาผู้มีปัญญาไว้อย่างนี้เถิด วันที่พระเถรีอยู่ในอาวาสใกล้บ้านแล้วเริ่มต้นเจริญวิปัสสนาเพื่อมรรคเบื้องสูงในการนั้น พระธรรมเถรีได้กล่าวคาถานี้ว่า ผู้ที่เกิดฉันทะมีที่สุดพึงถูกต้องพระนิพพานด้วยใจ ผู้ที่มีจิตไม่ปฏิพัทธ์ในกามทั้งหลาย ท่านเรียกว่ามีกระแสในเบื้องบน ดิฉันอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุเคราะห์แล้ว ซึ่งชื่อว่าเป็นบัณฑิตอย่างนี้ ดิฉันบำรุงพระศาสดาแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า ดิฉันได้ทำสำเร็จแล้ว ปลงภาระอันหนักลงแล้ว ถอนตัณหาอันนำไปสู่ภพขึ้นได้แล้ว บรรลุถึงประโยชน์คือธรรม เป็นที่สิ้นสังโยชน์ทั้งปวง ที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตต้องการนั้นแล้ว ดิฉันเป็นผู้มีความชำนาญในฤทธิ์และในทิพโสตธาตุ รู้วาระจิตของผู้อื่น เป็นผู้ทำตามสัตถุศาสตร์ ดิฉันรู้ปุเพนิวาสญาณ และทิพจักษุอันหมดจดวิเศษ ยังอาสวะทั้งปวงให้สิ้นไปแล้ว เป็นผู้บริสุทธิ์หมดมลทินด้วยดี ดิฉันเผากิเลสทั้งหลายแล้ว ด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า ดิฉันได้ทำสำเร็จแล้วสำหรับคุณธรรมที่ควรนำมาเรียนรู้นะคะ เรื่องของพระธรรมทินนาเถรีนั้นเป็นตัวอย่างของการพัฒนาคุณธรรมทั้งของตนเอง และคู่ชีวิตไปพร้อมๆกัน นางธรรมทินนาและวิสาขาอุบาสกได้ทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติทั้งสองได้ร่วมชีวิตกัน เรื่องนี้จึงเป็นตัวอย่างของการครองคู่ที่มีความมั่นคงต่อเนื่องอย่างยาวนานข้ามภพข้ามชาติ เพราะต่างผูกพันกันด้วยกุศลจนในชาติสุดท้ายวิสาขาอุบาสกได้บรรลุเป็นพระอนาคามี และนางธรรมทินนาก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แต่ทั้งสองก็ยังได้เกื้อกูลกันในทางกุศลต่อด้วยการสนทนาธรรมกันอย่างลึกซึ้งในจุลเวทันสูตรอันปรากฏในพระไตรปิฎกจนถึงทุกวันนี้ พระธรรมทินนากับวิสาขาอุบาสกจึงเป็นตัวอย่างคู่ชีวิตของชาวพุทธที่ควรนำมาประพฤติปฏิบัติตาม คือการเกื้อกูลกันทั้งทางโลกและทางธรรมจนกระทั่งว่าหลุดพ้นวัฏฏะสังสาร พิจารณาดูคุณธรรมของพระธรรมทินนาเถรีกับวิสาขาอุบาสกแล้วจะเห็นว่าคุณธรรมของพระธรรมทินนาเถรีนี้เป็นภรรยานั้นสูงกว่าวิสาขาอุบาสกซึ่งเป็นสามี แต่ทั้งสองต่างก็เคารพกันที่คุณธรรมโดยไม่ดูที่เพศหรือสถานะ เรื่องนี้จึงนับเป็นตัวอย่างที่ดีของการเคารพกันที่คุณธรรม อันเป็นความเจริญสูงสุด มากกว่าบทบาทหรือสถานะใดๆทางสังคมที่เป็นเพียงเรื่องสมมุติเรื่องของหัวโขนนอกจากนี้ค่ะคุณธรรมของพระธรรมทินนาเถรีก็เป็นที่ประจักษ์แจ้งว่าท่านเป็นเลิศในด้านการแสดงธรรม ซึ่งไม่ได้ด้อยกว่าผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงค่ะ พระพุทธเจ้าเองก็ทรงยกย่องพระเถรีว่าหากพระองค์ทรงแสดงธรรมในเรื่องนี้ก็จะไม่ต่างจากพระเถรี ปฏิปทาเช่นนี้ค่ะ ย่อมแสดงให้เห็นว่ามนุษย์นั้นไม่ว่าเพศใดก็ตาม เมื่อพัฒนาคุณธรรมจนถึงขีดสุดแล้วก็ย่อมมีความเสมอเหมือนกันทุกประการคือสุดท้ายปลายทางไปนิพพานนะคะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงทุกคนมีสิทธิ์ที่จะกระทำได้ตามแนวทางที่พระพุทธองค์ท่านได้ทรงชี้แนะเอาไว้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง และขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หากว่าใครยังไม่กดช่วยกดให้ด้วยนะคะ